สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ยังจำไม่เคยลืมเลือน ชูวิทย์ ซัด ลุงฮีโร่สุเทพ เดินโชว์เข้าคุกสองวันได้ประกันตัว กว่าคดีจะจบ คนคงลืม ชูวิทย์ ชวนย้อนวีรกรรม ลุงฮีโร่สุเทพ จากกุศโลบาย ปฏิรูปก่อนเลือกตั้ง จบลงที่ได้เผด็จการแปรรูป นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ อดีตสสพรรครักประเทศไทย โพสต์ข้อความทางเฟซบุ๊ก แสดงความเห็นกรณีแกนนำกปปส.โดยระบุว่า ติดคุกเพื่อชาติ กลุ่มกปปส.ก่อความเสียหายไว้อย่างไร ไม่ต้องบรรยาย เพราะความจริงปัจจุบันปรากฏชัดถึงผลพวงจากในอดีต เมื่อรัฐบาลในขณะนั้นล้มแล้วไม่พอยุบสภาแล้วไม่หยุด ไม่ยอมให้มีการเลือกตั้ง นำพาไปสู่การสมคบคิด รัฐประหาร โดยใช้กุศโลบาย ปฏิรูปก่อนเลือกตั้ง จบลงที่ได้เผด็จการแปรรูป มาเป็นรัฐธรรมนูญที่มาของพรรคปัดเศษ จนสภากลายสภาพเป็นดงงูเห่า ไม่ได้มีอะไร ปฏิรูปไปเลยสักนิดลุงฮีโร่สุเทพไม่ได้เลิกเล่นการเมืองอย่างที่บอก ตอนชวนคนลงถนนปิดเมือง กลับตั้งพรรคการเมือง สู้ศึกเลือกตั้ง แต่คนรู้ทัน ได้สสแค่น้อยนิด ส่งผลกระทบไปถึงพรรคประชาธิปัตย์ จนต้องยอมกลืนน้ำลายกันเป็นพรวน เพื่อได้ร่วมรัฐบาล ส่วนกปปส.แปลงร่าง เป่านกหวีดจนได้เป็นรัฐมนตรีตอบแทนบุญคุณที่วันก่อนศาลชั้นต้น ลงหนักเบาแล้วแต่พฤติการ ข้อหาหนักยกกบฏก่อการร้าย ล้มล้างการปกครอง เดินโชว์เข้าคุกสองวันได้ประกันตัว เพราะไม่มีพฤติการหลบหนี ได้ไปสู้ต่ออุทธรณ์และฎีกาส่วนกลุ่มราษฎรยังไม่ได้ตัดสินคดี ไม่มีพฤติการหลบหนีเหมือนกัน แต่อยู่คุกต่อไม่ได้ประกันตัว กว่าคดีจะจบ คนคงลืม แค่ทบทวนความทรงจำ ว่าใครทำอะไรไว้ ผลลัพธ์ประเทศไทยได้อะไร ใครจะชื่นชมอย่างไรก็แล้วแต่ ส่วนคนที่คิดได้ ต่อไปอย่าหวังพึ่งฮีโร่อีกก็แล้วกัน พอกันทีฮีโร่ประเทศไทย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ